ช่วงที่2นี้นะครับเรื่องราวจากหนังสือชนะนะครับในตอนที่10นะครับหัวข้อเสรีภาพนะครับจากข้อเขียนของท่านอาจารย์วีรชัยโกแวร์นำมาฝากคุณกันด้วย คิดว่าเรื่องของเสรีภาพเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่ที่ไหนก็ตามไม่มีเสรีภาพเนี่ยนะครับถ้าชีวิตของเรานะครับถูกจองจำถูกมัดมือมัดเท้าเราคงจะไม่มีอิสรภาพไม่มีความสุขแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เสรีภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับมนุษย์ ที่ใดก็ตามถ้าขาดเสรีภาพที่นั่นจะมีแต่ความอึดอัดหลายประเทศมีลักษณะการปกครองที่มีขีดจำกัดหรือกีดกั้นเสรีภาพของประชาชน จะพบว่าที่นั่นมีแต่ความซึมเศร้าท้อแท้และก็ด้อยพัฒนากลายเป็นสังคมล้าหลังบางประเทศประชาชนทนความอึดอัดไม่ไหวก็จะระเบิดออกมาด้วยความรุนแรงเป็นความแค้นสร้างความเสียหายอย่างมากมายในประเทศนั้นๆตรงกันข้ามถ้าที่ใดมีเสรีภาพก็จะมีอิสระทำให้เกิดความชุ่มชื้นเบิกบานและนำไปสู่การพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ฉะนั้นความสุขความทุกข์ความเป็นความตายความก้าวหน้าและถอยหลังนั้นมนุษย์เป็นผู้เลือกเองสิ่งที่ควรตระหนักคือความรับผิดชอบคนจำนวนมากต้องการสิทธิแต่ไม่ต้องการความรับผิดชอบแท้จริง ความรับผิดชอบต่ออิสรภาพต่อเสรีภาพเป็นสิ่งที่สูงส่งแห่งการเป็นมนุษย์เพราะเสรีภาพนั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้ในทางที่ผิดอย่างเห็นแก่ตัวเป็นการทำลายหรือนำไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็ได้เสรีภาพจึงต้องมีควบคู่กับความรับผิดชอบเสมอ ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าต้องใช้เสรีภาพทางความเชื่อ ในการที่จะปฏิบัติต่อพระเจ้าและต่อพวกพี่น้องคริสเตียนในทางสร้างสรรค์เราต้องใช้เสรีภาพของเราเลือกทำแต่สิ่งที่ดีงามและก็สร้างสรรค์ให้เราเลือกความรักแทนความชัง เลือกที่จะให้อภัยแทนการอาฆาตพยาบาท เลือกการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แทนการเริงสำราญในอบายมุขและความชั่วทั้งปวง จงใช้เสรีภาพที่พระเจ้าประทานให้แก่เราอย่างเต็มที่พร้อมกับการมีความรับผิดชอบในเสรีภาพนั้นด้วยเสมอ ถ้าเราใช้เสรีภาพ ใน เสรีภาพนั้นที่ไม่รับผิดชอบ ไม่สนใจว่าสิ่งที่เราทำตามใจตัวเองนั้นมันจะเป็นสิ่งผิดหรือถูกเนี่ยเสรีภาพนั้นนะครับก็จะเป็นช่อง นำเราไปสู่พฤติกรรมการกระทำที่ส่งผลร้ายกลับมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้เสรีภาพในการที่จะไปลักเล็กขโมยน้อยอย่าใช้เสรีภาพในการไปด่าว่าคนอื่นไปต่อสู้ไปเกลียดชังไปทำร้ายคนอื่นเรากำลังใช้เสรีภาพในทางที่ผิดมิฉะนั้นถ้าใช้เสรีภาพแบบนี้ เราก็จะหมดเสรีภาพหมดอิสรภาพแน่นอนเพราะว่านั่นเป็นการทำผิดจริยธรรม ผิดกฎหมายบ้านเมืองฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนที่เสรีภาพของเราจะหมดไปก็ควรใช้เสรีภาพซึ่งอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ
มีบ้านหมู่น้อยชื่อเบธเลเฮม ความมืดปกคลุมหุ้มไว้ ชาวบ้านหลับไหลเงียบเชียบทั่วไป ดาราเต็มนา พลาย แต่ในเวลากลางคืนนั้น ปรากฏดวงราศมี พระคริสต์เกิดมาตามพระสัญญา ทำนายสำเร็จคราวนี้ พระคริสต์กุมารบังเกิดคืนนั้น มารีผู้เป็นมารดา มีชาวสวรรค์ชุมนุมพร้อมกัน เล่าบริวารชาวฟ้า ยามนั้นมีเสียงประกาศว่า ผู้ช่วยทรงเกิดวันนี้สรรเสริญพระเจ้ากษัตริย์ของเรา ให้โลกปีติยินดี